ของแพงมาประยุกต์เมนูกัน หมูแพงกินไก่ เอาหนังไก่มาเจียว ใส่เกลือเล็กน้อยเจียวจนกรอบ ได้ทั้งหนังไก่กรอบและน้ำมัน ใบมะกรูดฉีก ซอยเป็นฝอยเก็บไว้โรยหน้า ถั่วแขกกำลังถูก เอามาใช้แทนถั่วฝักยาว ลอกเส้นออกก่อนหั่นเป็นท่อน เตรียมน้ำสำหรับลวก ใส่น้ำมันและเกลือเล็กน้อย น้ำเดือดให้ใส่ถั่วลงไปลวกเร็วๆ แล้วเอาขึ้นมาน็อกน้ำเย็นถั่วจะได้กรอบ สับกระเทียมจีนไว้ผัดกับเครื่องแกง ใครไม่ชอบกระเทียมไม่ต้องใส่ ผัดจนกระเทียมและเครื่องแกงหอม เติมน้ำซุปเล็กน้อย เคี่ยวต่อจนน้ำซุปงวด ใส่ไก่ลงไปผัด ถ้าใช้เนื้ออกไก่ให้หั่นเป็นเต๋าจะได้ไม่แข็ง ปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำตาล น้ำตาลปี๊บป้าหมดใช้น้ำตาลทรายแทน ผัดต่อจนไก่สุกดีใส่ถั่วที่ลวกไว้ ลงผัดเร็วๆ อย่าผัดนานนะ เดี๋ยวถั่วนิ่มไม่อร่อย ผัดให้เข้ากันและตักขึ้นเลย โรยด้วยหนังไก่ที่ทอดกรอบไว้และใบมะกรูดซอย เสร็จแล้วมาชิมกัน